ป่า เก้ง กวาง ลิง ชะนี นก หมี และจระเข้ ล้วนอยู่อาศัยในบริเวณเขตวัดทั้งสิ้น เมื่อถึงงานประจำปีของวัดที่จัดให้มีขึ้นเป็นประจำทุกเดือน สิบเอ็ด ประชาชนในจังหวัดพิจิตรและใกล้เคียง ต่างก็เดินทางมาที่วัดบางคลานเหนือแห่งนี้ เพื่อร่วมงานประจำปี มีการปิดทองไหว้พระ และที่ขึ้นชื่อลือชาก็คือ การแข่งขันพายเรือยาว เป็นที่สนุกสนานครื้นเครงแก่หมู่ประชาชนทั่วไปหลวงพ่อเงินเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิชามาก ท่านมีสติปัญญาสูง เรียกได้ว่า อยู่ในขั้นอัจฉริยะโดยแท้ ท่านเป็นทั้งหมอโบราณที่เชี่ยวชาญในยารักษาโรค สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ชาวบ้าน โดยการรักษาของท่านใช้น้ำมนต์บ้าง ใช้ยาสมุนไพรบ้างตามแต่ท่านจะพิจารณาเห็นสมควรให้เป็นไปอย่างไร เวลานั้น ชื่อเสียงของหลวงพ่อเงิน ได้ดังกระฉ่อนไปถึงกรุงเทพ มีเจ้านายหลายพระองค์ เดินทางขึ้นมานมัสการกราบไหว้ อาทิ สมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรสก็เคยเดินทางขึ้นมาที่วัดบางคลานนี้ เพื่อขอศึกษาร่ำเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานอยู่กับท่านหลายเพลา หลวงพ่อเงิน ท่านเป็นพระปฏิบัติที่ชาวบ้านให้การยกย่องว่า ท่านเป็นพระสงฆ์ที่ชาญแก่กล้าองค์หนึ่งท่านเป็นผู้ที่หยั่งรู้ถึงจิตใจของคนทั่วไป และเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้คนชาวบ้านเกรงกลัวกันนักหนา กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ฝากพระองค์เป็นศิษย์
ฝากพระองค์เป็นศิษย์
เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่า พลเรือเอก พระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระราชบิดาแห่งราชนาวีไทย ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เป็นเจ้านายที่ทหาร และประชาชนคนไทย ให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเป็นอย่างมาก และทรงเป็นศิษย์เอก ของพระครูวิมลคุณากร หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญในเวทวิชาการต่างๆ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าจนสิ้นแล้ว ในตอนนั้น พระองค์ ได้ตรัสถามหลวงปู่ว่า ใครจะหาอาจารย์ ร่ำเรียนวิชาความรู้ต่อไปอีก หลวงปู่สุข ได้ถวายความแนะนำว่า ขณะนี้ มีพระอยู่ทางเหนือรูปหนึ่ง ท่านมีความแก่กล้า ในทางวิปัสสนากรรมฐานอย่างสูง เป็นเพื่อนกัน และเป็นศิษย์อยู่สำนักวัดเดียวกัน แต่มีพรรษาแก่กว่า ท่านชื่อ หลวงพ่อเงินอยู่ที่วัดบางคลานทางพิจิตร